สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับนี่วันนี้จะมารีวิวเป็นฝาแก้วเยติทุกคนจะบอกว่ามันมีขายแยกเฉพาะฝาก็มีนะครับ นี่แกะให้ดูผมสั่งมาให้ดู2ขนาดนะครับคือมันจะปกติที่เราใช้กันโดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีแบบไซส์30 ออนซ์ใช่ไหมนะครับ30 ออนซ์แล้วก็เป็น20 ออนซ์นะครับเนี่ยจะเป็นไซส์เล็กอย่างเงี้ยก็คือ20 ออนซ์นะครับเป็นแก้ว20 ออนซ์นี่อันนี้ไซส์ใหญ่ปกติที่เราใช้กันนะครับ นี่นะฝาใหม่กริบเลยนะครับมาเป็นแบบนี้เลยสวยดีนะครับค่อยน่าใช้หน่อยนะครับเพราะว่าใช้ไปนานๆเนี่ยอย่างแก้วที่เราใช้กันทั่วไปเนาะแก้วเยตินะครับบางทีแก้วมันยังเก็บความเย็นดีๆอยู่เลยนะแต่ว่าคือฝานะมันไม่น่าดูแล้วทั้งขัดทั้งล้างทำความสะอาดกันแบบเต็มที่แล้วล่ะมันก็ถึงน่าจะถึงวาระแล้วนะครับนี่อ่ะอันนี้อันใหม่นะเทียบไปดูนะครับ เนี่ยมีปุ๊บมีที่ล็อกเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีจุกยางตรงกลางแบบนี้นะครับโอ้โหแจ่มเลยนะครับใสปิ๊งเลย ค่อยน่าใช้หน่อยนะทุกคน ขอบยางก็นี่นะครับ ที่ใส่มาจากโรงงานนะครับใส่มาจากร้านก็จะเป็นแบบนี้ขอบยางก็ยังนิ่มดีอยู่นะของเราใช้ไปมาเนี่ย ขอบยางมันจะเริ่มแข็งทุกคนแล้วมันก็จะเหมือนกับแบบล็อกไม่ค่อยอยู่นะครับ ปกติขอบยางมันต้องนิ่มๆแบบนี้จะให้ดูว่านี่นะครับ ของเก่าเนี่ยคือแก้วเนี่ยมันยังดีอยู่ทุกคนเก็บความเย็นดีอยู่มากเลยนะครับ โอ้ใช้มานานมากแล้วนะครับคุ้มมากๆเลยแต่ว่าทีนี้ฝาเนี่ยมันไม่ไหวแล้วจริงๆทุกคนดูนะครับก็ถอดมาทำความสะอาดก็บ่อยอยู่นะบางทีมันก็มีแตกมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าตามซอกตามหลืบเล็กๆแบบเนี้ย จะมีบางทีเป็นราเป็นอะไรนะทุกคนแล้วก็จุกยางอะไรพวกนี้ก็หายไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นจุกยางขอบยางแบบนี้นะครับ แล้วโดยเฉพาะดูให้ดีนะบริเวณไอตัวซีลยางมันแบบนี้นะครับ มันจะเริ่มเหมือนกับแบบล็อกไม่ค่อยอยู่แล้วอ่ะทุกคนบางทีมันก็หลวมบ้างอะไรบ้างแล้วนะครับยางมันแข็งแล้วยางมันเหมือนมันหมดน่าจะเสื่อมสภาพแล้วแล้วตัวแก้วก็มันก็ไม่ค่อยใสแล้วเป็นรอยถลอกปอกเปิกแตกบ้างนะครับเนี่ยดูด้านนี้จะเห็นแล้วว่ามันจะมีเป็นคราบเป็นแบบราอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าแก้วยังดีอยู่นะแก้วยังเย็นอยู่เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝาก็หมดสภาพแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเป็นรอยขีดข่วนอะไรมั่งจุกยางก็หายไปแล้วฝานี่ต้องถอดทิ้งอ่ะ คือมันเป็นคราบแบบราขึ้นสกปรกมากอ่ะนะครับโอเคไม่เป็นไรว่ากันจะบอกว่าคือถ้าแก้วมันยังดีอยู่เนี่ยนะครับเสียดาย เราก็ซื้อแต่ฝามาถ้าเป็นไซส์อย่างเงี้ยอันนี้20 ออนซ์นะถ้าเป็นไซส์ปกติอย่างนี้30 ออนซ์นะครับขนาดมันจะต่างกันตัวฝามันก็จะใช้ต่างกันนะครับถ้ามาใส่อันนี้เนี่ยปึ๊บโอ้โหแน่นปึ๊กเลยทุกคน เอาอันใหม่มาใส่นี่แน่นเลย โอ้โหกรึบเลยทีนี้สบายเลยนะครับ นี่เอามาใส่ดูเนี่ยรู้เลยว่ามันแน่นเนี่ยความแน่นต่างกันเลยนะครับกับอันเก่าโอ้เนี่ยดึงแทบไม่ออกเลยตรงนี้ก็ล็อกดีนะครับจะได้ เนี่ยถ้าซีลยางดีๆนะมันจะแน่นแบบนี้นะครับมันต้องแน่นแบบนี้ โอเคแน่นปึ๊กดีนะครับแน่นดีทีเดียวเลยทั้ง2อันเลยไหม ปึ๊บ โอเคใช้ได้นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะมารีวิวสั้นๆนะครับสำหรับฝาแก้วเยตินะครับเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะบางทีใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็แบบหมดสภาพแล้วไม่ไหวแล้วนะครับมันไม่น่าดูแล้วเวลากินน้ำมันดูยังไงไม่รู้นะครับเปลี่ยนใหม่ไปอันละอันนึง10 กว่าบาทเองนะครับอันนี้เป็นไซส์30 ออนนะจะเป็นแก้วใหญ่นี้นะครับโอ้เนี่ยพอเปลี่ยนใหม่แล้วปิดแน่นดีมากเลยทุกคนปึ๊กเลยปิดแน่นดีเลยเนี่ยจับขึ้นมานะปกติเป็นอันเก่านี่คือหลวมนะครับมีบางอันก็หลวมนะครับแล้วก็ยางเยิงมันก็แบบเสื่อมแล้วพอยางพอมันกดใส่เข้าไปข้างในเงี้ยถ้าเกิดว่ามันสกปรกมากๆอ่ะมัน เนี่ยเดี๋ยวมันเป็นขอบยางมันเป็นแบบโหไม่ไหวเลยนะครับเนี่ยมันดูมันสกปรกมากนะครับตู้ใหม่ๆแบบนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวซื้อตุนซื้อเผื่อไว้ก็ได้นะทุกคนถ้ามันหมดสภาพเร็วนะครับแต่คิดว่าคงไม่หรอกก็คงใช้ได้อีกสักพักหนึ่งอันนี้เป็นไซส์20 ออนนะครับไซส์20 ออนเนี่ยพอดีเลยแน่นแน่นมาก <laughs> แน่นกว่าเดิมมากนะครับแน่นกว่าอันเก่ามาก ปึ๊บโอ้โหปิดสนิทเลยทีนี้เพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บความเย็นได้ดีขึ้นด้วยนะครับจุกยางอะไรก็ของใหม่หมดยังไงก่อนใช้ก็เอาไปล้างทำความสะอาดตากแดดกันดูสักรอบนึงแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับทุกคนขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ